ไปออกกำลังกายวันนี้วันอังคาร สีชมพู หมวกสีชมพู ดอกดอกดอกไปไปค่ะ ลืมหูซิปนั่งอาซาโยกไปโยกไปค่ะโยกไปอยู่บ้านเรา ลืมหูซิปลืมหูซิปกางเกงไม่มีซิปกางเกงไม่มีซิปท่านี้ท่านได้แต่ไรมาโยกไปโยกไป ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายวีวีรู้สึกว่า มันอึดอัดมึนอึดอัดต้องโยกออก เสื้อใส่ชุดนอนออกกำลังกายเลยวีวี ชุดอะไรก็ไม่รู้ ชุดดอมอันนี้ไม่ใส่ชุดนอนก็ออกกำลังกายได้ยังอยู่บ้านไม่มีใครเห็นหรอโยกไปโยกไปโยกไปใครอยากเอวดีโยกไปโยกไปนะคะ เตี้ยลงเตี้ยลงโยกไปโยกไปให้เหงื่อออกลืมหูซิปกางเกงไม่มีซิปดึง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 โยกไปโยกไป ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านมันสบายออกได้ทุกสถานการณ์นะคะกางเกงไม่มีซิปกางเกงไม่มีซิปลืมหูซิปสารวันเตี้ยลงโยกไปโยกบ่อยๆแขนอยากแขนเรียวขาเรียวยกบ่อยๆค่ะกางเกงลีวายมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายมาจากใส่น้ออายอยากเอวคอร์ดก็บิดไปตีกอล์ฟโยกไปโยกไปจนเหงื่อออกนะคะเราก็จะได้ยืดขึ้นไป ยืดไป ยกขึ้นสูงๆเลย กางเกงรีไว สายเอวเข้าไปสายเอว ยกแขนแขนจะได้ แขนจะได้เรียวๆยกแขนบ่อยๆนะคะ ยกขาด้วยพี่นอนอยู่บนที่นอน อันนี้ในคอร์สแขนเรียวขาเรียวนะคะ ใครไม่อยากมีต้นแขนที่สวยงามยกบ่อยๆยกบ่อยๆยกบ่อยๆยกขึ้นอย่างเงี้ยยกกันเลยเรานอนอยู่บน ที่นอนเราก็ยกขานะคะเราก็ยกขาได้ ออกกำลังกายที่บ้านมันสบายสบาย อยากแขนเรียวขาเรียวก็ ดู วันนี้ฝนตกออกไปออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้ฝนตก ถีบไปเรื่อยๆจักรยาน ถีบจักรยานบนบกถีบไปจนรู้สึกว่าเหงื่อเราออก วันนี้ออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้ก็ออกอยู่ รีดแข้งรีดขาอยู่ที่บ้านนี้เลยค่ะ อากาศเนาะเมื่อวานอากาศดีเมื่อวานบางทีก็กลับไปกลับมาอากาศ รีดเลยค่ะรีดอย่างเงี้ยเอามือสอง ข้างจับเอาไว้อย่างเงี้ยรีดลงไปเลยตรงน่องน่อง ไม่อยากน่องใหญ่ก็รีดออกรีดรีดออก รีดน่องรีดแขน รีดขาออกไปให้หมดนะคะออกกำลังกายที่บ้านสดชื่น ส่งหัวใจให้เพื่อนก่อน ออกกำลังกายที่บ้านเราทำยังไงก็ได้ สุดยอดเห็นไหมเหงื่อ ยกแขนยกขาก็สบาย ที่บ้านเราเราทำอะไรก็ได้ วิ่ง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  ข้างนอกมันฝนตกออกไปวิ่งไม่ได้ ดู ข้างนอกออกไปวิ่งไม่ได้ ฝนตกออกไปทำดูนะคะเพื่อน ยืดแข้งยืดขาตาม วัยเกษียณนะคะเราไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นหรอกค่ะ สุขภาพดีมาช่อง Vivi นะ เห็นไหมเหงื่อออกแล้ว รักๆทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ